สวัสดีครับ วันนี้ได้มาเรียบร้อยอยู่ในมือ คงจะเดากันได้นะฮะสำหรับคนที่ตามๆมาอยู่ว่ามันคืออะไรนะครับ ก็แกะเลยนะฮะ แกะเลยตรงนี้เลย พามพามมาแล้ว ปุ๊บขอโทษลูก โดนไหมไม่โดนนะ มาแล้ว iPhone 13 Pro Max นะครับ ก็คลิปนี้ไม่มีอะไร เดี๋ยวผมจะทำคลิปแกะกล่องละเอียดอีกทีหนึ่ง แต่ก็อยากจะบอกนะฮะ ไหนๆก็นั่นละสักหน่อยหนึ่งแล้วกัน แกะเข้ามาให้ดูกันสักนิดหนึ่งเลยแล้วกัน ฉีกง่ายๆ เดี๋ยวนี้ไม่มีไม่มีพลาสติกแล้ว นะครับ โอเค เปิดมาอย่างนี้ นะครับ จะบอกว่าตอนนี้ <laughs> ใกล้ฮาโลวีน มีคนมีคนมาช่วยด้วย นี่ปึ๊บ สวยงามนะครับ เออหนักนะ ความรู้สึกแรกที่จับก็หนักเหมือนกันนะครับ <laughs> โอเค อันนี้คลิปเพลินๆนะ อย่าถือสานะ <laughs> โอเค จะบอกว่า ผมเตรียมที่จะทำคลิปนะครับ เกี่ยวกับ iPhone 13 จะบอกว่าตอนนี้เตรียมที่จะทำคลิปสำหรับที่แบบทดลองใช้ในหนึ่งวันแรก จะบอกนะครับว่าเตรียมไว้แล้วนะครับ ที่จะทำคลิปสำหรับ iPhone 13 นะครับ Pro Max นะฮะสำหรับวันใช้วันเดียว แล้วก็รายละเอียดเกี่ยวกับกล้อง เกี่ยวกับวิดีโอนะครับ โดยเฉพาะยิ่ง ProRes นะครับที่ Apple กำลังจะออกมา ตอนนี้ Apple ยังไม่ออกมาเลย แต่ว่ามันมีแอปตัวหนึ่งที่มันออกมาแล้ว มันดีมันแจ๋วแค่ไหนนะคนที่ใช้โทรศัพท์มือถือ ถ่ายวิดีโอนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปพวกนั้น แล้วก็เดี๋ยวจะทำคลิปที่เปรียบเทียบกับ iPhone สิบสอง Pro Max ด้วยว่าจาก สิบสอง เป็น สิบสาม มันอารมณ์ประมาณไหนมันคุ้มค่าไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าในขณะเดียวกันคลิปนี้ก็อยากจะฝากมาบอกว่าถ้าใครนะฮะที่สนใจ อยากจะให้ทำเรื่องอะไรนะครับ อยากจะรู้เรื่องอะไร อยากจะให้ทำคลิปเรื่องอะไรเกี่ยวกับนี่ตัวนี้ iPhone 13 Pro Max นะครับ ตัวนี้ สิบสาม Pro Max คอมเมนต์เข้ามาทักทายเข้ามา แล้วเดี๋ยวจะจัดให้แน่นอนนะครับ ก็ เดี๋ยวรอดูตามคลิปกันนะครับ ที่ช่องนี้ครับ สวัสดีครับ
I've been thinking, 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 thinking about you. 아무리 고개 흔들어도 난 네 생각만 하고 있을 뿐. 아무리 딴짓 해봐도 난 너의 목소리만 들릴 뿐.